การ์ตูน Lovely Sakura ตอนกุหลาบสีเลือด EP ที่ 11 เมื่อกี้มืดๆอยู่ดีๆแล้วสว่างเฉย เฮ้ย นี่ป้า ไม่ต้องเลยนะฉันรู้แผนในแอปเปิลนั่นน่ะมันมียาพิษ ตายแล้วแม่หนูยาพงยาพิษอะไรกันจ้าไร้สาระน่ะ อุตส่าห์เก็บลูกสดๆสวยๆมาจากในป่าไม่อุดหนุนยังมาทำแบบนี้อีก งั้นเหรอถ้าของป้าดีจริงป้าก็ช่วยกินให้ดูต่อหน้าต่อตาหน่อยสิ ไม่ได้หรอกจ้าเป็นแม่ค้าจะกินของลูกค้าได้ยังไงอ่ะงั้นฉันให้ฟรีไม่คิดตังค์เลยจ้ะ ฉันไม่โง่หรอกนะฉันเคยดูฉันรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อดังนั้นน่ะฉันไม่กินหรอก แม่หนูดื้อจริงๆเลยนะจ๊ะใครสอนให้เลือกกินผักผลไม้ต้องกินให้ครบ5 หมู่ถ้าไม่ยอมกินดีๆแล้วก็ฉันก็จะใช้เวทมนต์ทำให้มันเข้าปากไปเลยซะดีมั้ง เผยท่าแท้แล้วสินะสวยล่ะต้องรีบเพน ไม่นะมันจะจบแบบนี้ไม่ได้
ในรัตติกาลที่เงียบงันฉันเดินผ่านโลกที่ไร้แสงไฟ ไม่เคยคิดรำคาญใครแค่เฝ้ารักในทางที่เงียบสงบ ลึกในกายฉันไม่เคยไหลจากเธอไม่เคยพรากชีวิตจากใครเลย ความมืดนี้คือบ้านของฉันแต่มันกลับเป็นคำสาปที่หลีกไม่พ้น พวกเขาเรียกฉันว่าสูร้ายแต่หัวใจฉันมีเพียงรักและความหมายนับว่าตามฉันมาด้วยความแค้นแต่ฉันไม่ต้องการให้เลือดใครหลั่งอีกเลย
ออกนอกโลกไปแล้วมั้งโชโกะยอดไปเลยอะ
เมื่อกี้ใส่แรงมากไปหน่อย แต่แม่มดใจร้ายพันนั้นน่าจะตุยยากอยู่
ยังดีที่เจอเธอนึกว่าอยู่ในนี้คนเดียวซะแล้วอะ
<laughs> เชื่อเขาเลย โลกจำลองยังโดนแต่งหญิงอีก
นี่หยุดหัวเราะเลยนะโชโกะ หรือว่านี่จะเป็นโลกนิทานที่เบลเซบับอะไรนั่นมันสร้างขึ้นน่ะ ต้องรีบหาทางออกแล้วก็หาทุกคนให้เจอ
ดูจากฉันที่เป็นอลิสแดนมหัศจรรย์นิทานคงไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวอ่ะ อย่างเช่นนั่นไง นั่นดูเหมือนจะเป็นฉากสุดท้ายที่เจ้าหญิงคางูยะโดนชาวดวงจันทร์พากลับไปดาวบ้านเกิดละมั้ง
มองข้าทำไมกัน จะมาตามตัวกลับงั้นเหรอ แต่งตัวก็แปลกๆ ข้าไม่ได้อยู่โลกเดียวกับพวกเจ้า ข้าต้องไปแล้ว เดี๋ยว นั่นโยโกะนี่ โยโกะ ตั้งสติหน่อย ห้ามไปนะ ไปไม่ได้ พวกเราต้องกลับไปโลกเก่าด้วยกัน อย่าให้บทบาทในนี้มันกลืนกินเธอสิ กลับเหรอ ข้าก็กำลังกลับโลกใบเก่าอยู่นี่ไง มันไม่ใช่สักหน่อย ฟังนะ ถ้าโยโกะยังไม่ได้สติแบบนี้ แล้วมิโฮะจะอยู่ได้ยังไง มิโฮะ ใช่ มิโฮะ เริ่มรู้สึกตัวสักที มิโฮะน่ะ เขายังรอให้โยโกะกลับไปนะ ขอโทษนะ มันไม่ใช่แค่มิโฮะ ทุกคนด้วย ฉันลืมไปได้ยังไง ไม่เป็นไรแล้วนะ โยโกะ ในเนี้ยเป็นโลกนิทาน ทีแรกผมก็เกือบแย่ ได้โชโกะช่วยเอาไว้ เหมือนเราจะใช้พลังพิเศษในนี้ไม่ได้ เมื่อกี้ฉันลองเรียกอสุรี แต่ไม่ออกมา
จริง แต่เราใช้พลังจากบทบาทตัวละครในนิทานได้นะ
ทำไมท่านคางูยะทำแบบนี้ขอรับ
ฉันไม่ใช่เจ้าหญิงคางูยะสักหน่อย ฉันคือโอโนโยโกะ
แย่ล่ะ มากันเยอะเกินไปอ่ะ เห็นเหอะ ที่เนี่ยไม่น่าอยู่แล้ว
นี่มันที่เดิมในเรื่องสโนไวท์นี่ ยังดีที่แม่มดไม่อยู่แล้ว น่าจะเป็น safe zone ได้อยู่สักระยะ
ก็ยายป้าแม่มดขายแอปเปิลนั่นน่ะ โดนฉันใช้พลังพิเศษอลิสขยายร่าง ฟิวนางไปแล้วนะสิ
ทั้งสองคนน่ะยังดี ฉันสิ ถูกสุ่มมาไว้ในร่างแบบเนี้ย ไม่มี skill พลังอะไรเลย
ทำไมจะไม่มีพาลิสคุง นายแต่งหญิงขึ้นจะตายอ่ะ ความสวยยังไงล่ะ <laughs>
จริงด้วย คุณพาลิส ที่ฉันเคยเห็นแม่คุณ แม่คุณสวยมากนะ คุณได้มาจากแม่คุณนี้เองอะแน่ เลิกล้อเรื่องที่ฉันแต่งหญิงกันได้แล้วน่ะ
หนาวก็หนาว ไม่เห็นมีใครสนใจซื้อไม้ขีดสักคน เอ๊ะ เมื่อกี้พอฉันจุดไม้ขีด ฉันเห็นภาพอะไรอ่ะ ผู้ชายคนนั้น พี่ชายฉันนี่
English
อะไรกันน่ะ อย่าเพิ่งไป อย่าทิ้งหนูเอาไว้สิ ไอพี่บ้า อิงลิช อิงลิช นั่นเธอใช่ไหม
พี่เมย์เจ้าหล่อนตัวเย็นมากเลย ต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นนะ
พี่เมย์พี่คิมุระ พี่สองคนจริงด้วย ยังดีได้เจอคนรู้จัก แต่ว่าที่นี่มันที่ไหนอะเกิดอะไรขึ้น มา เดี๋ยวให้เธอหาย panic ก่อน เดี๋ยวพวกเราจะเล่าให้ฟังนะ ก็ตอนงานเทศกาลน่ะ พวกพี่ยังไม่ได้กินอะไรเลย หิวชะมัด เข้ามาในโลกนี้ ก็เจอบ้านขนมหวาน พี่นะซัดกำแพงที่เป็นช็อกโกแลตซะแหว่งเลย แต่คิมุระไม่กินน่ะ ไม่รู้ทำไม น่าเสียดายของฟรีด้วย
พี่เมย์ไม่รู้จริงดิว่าอะไรจะเกิดต่อ ถ้ายายป้ามหาภัยออกมาจากบ้านน่ะ เรามีหวังได้เป็นส่วนหนึ่งในบ้านหลังนั้นแง่แง่
ฮันเซลเกเทลไม่ต้องสืบเลย หนูก็ว่าอยู่ story มันคุ้นๆ ส่วนหนูเป็นเด็กสาวขายไม้ขีดไฟสินะ ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจว่ามันเกิดอาเพศอะไรกันแน่ แต่ทางที่ดีเราตามหาคนอื่นๆ แล้วออกจากโลกประหลาดประหลาดบ้าๆนี่เถอะ
ยังมีต่อไปอีกนะคะ ที่จริงมันจะจบได้ในไม่กี่ EP ถ้าพี่สามารถทำความยาวได้ 15 นาที แต่พี่ทำไม่ทันจริงๆ แล้วก็น้องทุนเกล้าขออภัยด้วยนะคะ ยังไม่มีฉากที่โยโกะเนี่ยออกไปจากโลกนิทานนะ ดังนั้นที่ขอเอาไว้ก็ยกยอดไปก่อนค่ะ เดี๋ยวทำให้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อ support เรื่องนี้ด้วย ส่วนทางด้าน FC ใหม่ค่ะ ไม่อยากพลาด EP ถัดไป หรือว่าจะรอรวมตอนก็ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนรอกันเอาไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ระหว่างนี้สามารถดูย้อนได้ใน playlist